สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เขียนด้านหลังที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็มีหลากหลายพิมพ์นะคะ พี่หนีน้องให้ดูยันใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ นี่องค์นี้รายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้ใต้ฐานจะมีรอยตัดช่อรอยตะไบนะคะ <coughs> รายการที่สี่นะคะ เป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ เป็นพระผงนะคะ ใส่ตลับเรทแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าลานธรรมบารมีศรีปทุมแสงธรรม องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษนะคะ รุ่นสร้างซุ้มประตูวัดบึงสีไฟนะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพนะคะ เขาเรียกว่าภาพถ่าย ใส่กระจกแก้วแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อพิษนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่ศิลาด้านหลังมีฝังเม็ดยาน้อยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพุทธคุณเมืองพิจิตรหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษวัดขมังนะคะ ปีห้าเจ็ดนะคะ เดี๋ยวหาทางเปิด เหรียญสวยนะคะ เป็นน่าจะเนื้ออัลปาก้าไหมคะ เป็นรายการที่ เจ็ดนะคะ พร้อมกล่องเดิมเลย ปีห้าเจ็ด ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อ <coughs> หลวงพ่อเพชร ต่อไปนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ คุณแผนหลวงพ่อหวันนะคะ วัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้โซนพิจิตรมาแบบ เต็มกราฟเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็น พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญมหาโชค เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลายืนนะคะ กฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานปีพศสองห้าหกหกนะคะ นี่เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนไหมคะ เนื้อผิวแบบนี้เลย เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อ เอ่อ อยู่เพชรบูรณ์ หลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นั่งอยู่บนเขารูปช้างนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าน่าจะ พระคงไหมคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญทรงเจ้าสัวนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ เป็นพระผงนะคะ มีฝังตะกรุดสีเงินแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระศรีวิชัยครูบาศรีวิชัยนะคะ ด้านหลังมียันอักขระปั๊มแบบนี้ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญดวงดี หน้ากากสีทองลงยาสีแดงนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ หน้าคมชัดมากเลยนะองค์นี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดน่าจะเป็นรูปเหมือนนกเลย เขียนว่าหลวงพ่อปากแดงนะคะ เขียนว่าวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นตะกรุด รายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้ไม่รู้เรียกว่าพระอะไรนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญสิริจันโท เหรียญสาริกานะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหัวเสือนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อพัดฝังตะกรุดสองดอกนะคะ เป็นเหรียญครบร้อยปีนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ เหรียญพระปิดตา เป็นพระผงปิดตานะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เขียนว่ารุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ คุณแผนแขน แขนงอแขนอ่อน เรียกไม่ถูกอ่ะมีให้สังเกตหลายจุดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทีมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญรุ่นสิริมงคลปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เป็นรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ด้านหลังมีเป็นเขาเรียกว่ามวลสารนะคะ นี่แบบนี้เลยองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหมือนพระซุ้มกอนะคะ แต่จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เนื้อผิวเก่าๆสวยๆนะคะ มียกมือแบบนี้ด้วยนะคะ ใต้ฐานนะคะ จะมีรอยตะไบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านใต้ฐานมีเลขโค้ดนะคะ องค์นี้นะคะ นี่นั่งอยู่บนนูนๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าคมชัดสวยจมูกโด่งๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธรูปขนาดห้อยคอได้นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ แต่เลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ นี่ยันอักขระคมชัดนะคะ หน้าพระคมชัดแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นแบบว่ามีกุมารสององค์อยู่ด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระผงหลวงพ่อเงินวัดด่านน้อย วัดด่านน้อย อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระ เขาเรียกว่าเกตเอียงนะคะ หนูไม่จำชื่อไม่ได้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหนุมานนะคะ โชคพันล้านหลวงปู่ศิลานะคะ เรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ อุดมสมพรนะคะ ด้านหลัง ก็เหรียญอาจจะสึกนะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ กับพระยอดธงหรือเปล่าคะ มาสององค์คู่กันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าวัดวังทองนะคะ เป็นจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ปีหนึ่งสี่นี่เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ได้ไปสององค์เลย รายการที่สี่สิบหกนะคะ นี่ เป็นหล่อโบราณนะคะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ มีฝังตะกรุดนะคะ เห็น นี่เห็นตะกรุดเลยนะพี่นะ มีฝังตะกรุดด้านหลังก็จะเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีฝังตะกรุดทั้งหมดน่าจะเก้าดอกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ ปีสองห้าห้าสาม ด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะนี่ เป็นผิวแบบลุ้งๆนะคะ องค์นี้ รายการที่ สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นตะกรุดวัวนะคะ สี่สิบเก้า เอาตรงนี้ละกัน รายการที่ห้าสิบนะคะ เอาแบบไม่ทราบที่นะคะ แต่ก็จะมีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังเป็นหนังแบบนี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยองค์นี้ เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ